คุณเคยสงสัยไหม แท้จริงแล้วความสุขของอากงคืออะไร
อาหมิง เดี๋ยวอั๊วไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้
อย่าแอบมองไพ่อั๊วนะ ไม่ได้แดกกูหรอก
อาเฉิน อาเฉิน
สวัสดีค่ะญาติคุณเฉินหรือเปล่าคะใช่ครับค่ะพอดีว่าคุณเฉินนะคะมีสภาวะสมองขาดเลือดค่ะเนื่องจากเส้นเลือดอุดตันค่ะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะอ่าคุณเฉินนะคะเลยมีอาการปากเบี้ยวแล้วก็แขนขาอ่อนแรงค่ะอ่าตอนนี้นะคะหมอได้ให้ยาละลายริ่มเลือดไปเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าอีกสักพักอาการน่าจะดีขึ้นค่ะ
แล้วพวกผมต้องทำไงต่อ
อ่าตอนนี้อาการของคุณเฉินไม่ได้รุนแรงถึงขั้นเป็นอัมพาตนะคะก็แค่แขนขาอ่อนแรงค่ะหมอแนะนำว่าให้ไปรักษาทางกายภาพอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและข้อต่อค่ะอ่าแล้วก็หมออยากให้มีคนดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดนะคะอ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะคะค่ะ
อ่ะทีเนี้ยแล้วใครจะดูแลบ้าน
ต้องเป็นแกสองคนนั่นแหละเฮียไม่ว่างทำแต่งานไหนจะลูกเฮียอีก
โหเฮียฉันก็ไม่ว่างเหมือนกันนะช่วงเนี้ยฉันรับจ็อบพิเศษทำงานกลางคืนอันแกว่างงานทำไมแกไม่มาดูแลป้า
ผมก็ไม่ว่างนะช่วงเนี้ยผมอะทำงานวงการกีฬาอยู่
งานกีฬาอะไรของแก
ก็แข่งบอล
โอ๊ยเดี๋ยวเดินทีเลยไอ้นี่
เจ๊เจ๊แหละเป็นผู้หญิงเจ๊อยากจะดูแล
เอางี้เอางี้เป็นแกแล้วกันเหมยลี่เดี๋ยวเฮียออกค่าใช้จ่ายให้เองอีกอย่างไอ้อันมันไว้ใจไม่ได้หรอก
เอ้าเฮียทำไมพูดงี้วะ
พอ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 เลยเดี๋ยวฉันดูแลป้าเองก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยวุ้นเข้าดีรออะไรวะ ได้ป้อมดี ได้เลย
แอม แอม
มาแอมเล่นเกมอยู่ เอ้าแพ้เลย มีอะไรมา
วันนี้แกไปดูอากงแทนม้าหน่อยม้าต้องไปทำงานม้าไว้ใจแกนะแอมม้าไปละ
เอ้า มา
เกิดอะไรขึ้นหรอ
วันนี้ดิต้องไปดูแลกง ม้ามีธุระเลยให้ฉันไปทำแทนโคตรเซ็ง
เอาเหอะทำตัวกตัญญูบ้างได้ดูแลกงก็ดีนะอย่างฉันเนี่ยก็ได้ไปดูแลม่าอยู่บ่อยๆเอาใจม่าหน่อยม่าเป็นสมบัติให้ฉันจะได้มีเงินมาเติมเกมอยู่เนี่ย
เอาดี ถึงว่าทำไมช่วงนี้แกทำตัวติดแกม มีเงินนี่เอง งั้นฉันไปบ้านดีกว่า
เอ้าจะรีบไปไหนอ่ะ
ก็รีบทำตัวเป็นหลานกตัญญูไง
โอ้ยคนเขาดูออกเนาะว่าหวังเงินอ่ะ
แหมทำยังไงแกไม่หวังเงินน่ะ
ฉันทำเพราะรักม่าจ้ะเรื่องเงินก็พูดเล่นไหมล่ะ
ไม่รู้แหละ ฉันไปก่อนละบาย
เอ้า
กงกงเปิดไปหน่อย
ไอ้ของลือเนี่ยแอม
แอมก็มาหากงไงเนี่ย
ผีเข้าหรือไงเนี่ยแปลกๆนะ
หลังจากนี้แอมจะมาดูแลกงแทนม้าแหละ
เออเออลือจะทำอะไรของลือก็ทำไปเถอะ
ไปเข้าบ้านกันดีกว่า
เฮ้ย กงดูอยู่นะลือเปิดเดี๋ยวนี้เลย
อะไรวะ เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลย
แอม
อ๋อกงว่า
ช่วยกงหาแว่นหน่อยเอาเหมือนแกไลน์มา
หาแล้วนะกง
แว่นไง แว่น ลือพาอัวมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็พามาแก้ภาพไงกง จะได้หายไวๆ รอแป๊บ รอแป๊บ
คุณเฉินอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ ไปกงไป
เชิญพบนักกายภาพได้ที่ห้องนี้เลยค่ะ
นั่งก่อนกง สวัสดีค่ะ พากงมาทำกายภาพบำบัดอะค่ะ สวัสดีจ้ะ
โอ๊ย คนแก่อีกแล้วเมื่อไหร่จะมีหนุ่มๆเข้ามาบ้างนะ
พี่คะ พี่คะ พี่ พี่คะ
ฮะ อ๋อ ก็งั้นเดี๋ยววันนี้อากงมาฝึกกำลังแขนกันก่อนนะคะ ก็ท่าที่จะสอนนะคะ จะเป็นเพิ่มกำลังแขนค่ะ แล้วก็จะเสริมความคล่องแคล่วในการหยิบจับสิ่งของมานี่เดี๋ยวหนูจะสอน ก็ให้อากงอ่ะ บีบแบบนี้ แล้วก็ปล่อย แล้วก็บีบแบบนี้ ก็ปล่อย แล้วเสร็จแล้วเราก็จะกด แล้วก็ปล่อย แล้วก็กด อ่ะกงเราทำเองนะ
ทำอะไรของนางวะมัวแต่แชทคุยกับผู้ชายปะเนี่ยไม่เห็นดูแลคนไข้เลยโคตรแย่อะ
มิสแกนเลยไหมล่ะ
ขอโทษนะคะ ช่วยสนใจคนไข้หน่อยได้ไหมคะ พอดีจ่ายเงินมารักษาค่ะ เป็นมาขอรักษาฟรี
เอ้าน้อง แล้วจะเอาอะไรอีก พี่ก็สอนไปแล้วไง อากงน้องอ่ะ ต้องให้สอนเหมือนเด็กอนุบาลเลยหรือไง
โอ้พี่ปากดีก็มิสแกนเลยปะล่ะ พี่มันไม่ได้ไง พี่ต้องสนใจคนไข้หน่อยอ่ะ
น้องจะเอาอะไรอีกอ่ะก็พี่สอนไปแล้วไง
พี่อากงเกิดอะไรขึ้นคะ ก็พี่เขาอะค่ะเล่นแต่โทรศัพท์แถมยังพูดจาไม่ดีใส่อีก
ทางเราต้องขอโทษนะคะ เดี๋ยวทางเราจะไปลงโทษพนักงานของเราค่ะ และครั้งนี้เราจะไม่คิดค่าบริการค่ะ
โอเคค่ะ โกงไปกลับเถอะ ฮะ
หงหยก แกรู้ใช่ไหมว่าแกทำอะไรผิดอ่ะ
นี่ฉันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แกลืมจรรยาบรรณของเราไปแล้วเหรอ
จรรยาบรรณอีกแล้วก็ฉันเบื่อนี่
ฟังนะ การเป็นนักกายภาพบำบัดที่ดีอ่ะมันต้องใส่ใจคนไข้ เรียบร้อยพูดจาสุภาพ แกลืมกฎนี้ไปแล้วเหรอ
ก็ฉันเบื่อนี่
เบื่อ เบื่อเหรอ ถ้าแกคนที่แกรักอ่ะมารักษากับแก แกจะรู้สึกไง
อืมอืมต่อไปฉันจะปรับปรุงตัวละกัน
หงหยก เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอทำอะไรผิด เธอปฏิบัติตัวกับคนไข้อย่างนี้เหรอ
หนูก็แค่ตอบแชทแป๊บเดียวเองนะคะพี่
ยังจะมาแก้ตัวอีก งั้นพี่ก็คงต้องให้เธอลางานไปตอบแชทสักสามเดือนละกัน
ฮะสามเดือนเลยเหรอคะ หนูขอโทษค่ะพี่ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ถามจริงกงอยู่บ้านคนเดียวไม่เหงาเหรอ
เหงาอะไร ไม่เหงาอ่ะกงเนี่ย มีเพื่อนเยอะจนตั้งทีมฟุตบอลได้หรือไม่รู้เหรอ
กงโง่ปะเนี่ย
ไม่ได้โม้นะ แต่ว่าตอนเนี้ยเหลือแค่อาหมิง ว่าแล้วพาอัวไปหาอาหมิงหน่อยอีน่าจะลำไทเก๊กอยู่แถวๆเนี่ย
ได้ดิไปกง
อ้าวกงสวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะลูก
ไหนพระกง
เรื่องของลือเลย
อ้าวอาเฉินเป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลคราวก่อน
อัว อัวสบายดีอัวแข็งแรงดีไม่เป็นไรมากหรอกมาเรามาลำไทเก๊กกันเถอะ
จะดีเหรอกง
ดีสิเพราะว่าลำไทเก๊กนี่แหละอัวกับอามิงถึงได้แข็งแรงจนถึงทุกวันนี้ เนี่ยเห็นไหมต่อให้พวกลื้อไม่มาอัวก็มีเพื่อนอัวไม่เหงาหรอก เออ
เป็นไงละกง เริ่มเหงาหรือยังล่ะทีเนี้ย
ไอ้อะ มันใช่เรื่องที่ลือมาล้อเล่นไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อาเป๋าเป้ยอากงเสียใจด้วยนะ
ฮัลโหลค่ะปูเหวินมีอะไรเหรอคะ ฮัลโหล ได้ข่าวว่าไปทำกายภาพมาเจอนักกายภาพดีๆเหรอแอม
ใช่ค่ะ แต่แอมบินไปทีนึงแล้ว
กูว่าจ้างนักกายภาพให้ไปทำกายภาพบำบัดให้ที่บ้านแล้วนะ เขาจะเข้าไปบ่ายวันนี้
อ๋อ โอเคได้ค่ะ
โอเคโอเค งั้นกูไปก่อนกูยุ่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างไปเยี่ยมเลย ฝากแอมดูแลอากงด้วยนะ
อาแอมใครโทรมาหาลือ
กูหวนโทรมาบอกช่วงบ่ายจะมีนักกายภาพบำบัดมาที่บ้านเรา
แล้วอาเหวินไม่ได้มาด้วยเหรอ
ไม่ได้มา กูบอกช่วงนี้งานยุ่ง
ทำหน้าจ่องทำไมโก มา เดี๋ยวแอมพาเล่น
อืมจะดีเหรอ
สวัสดีค่ะนี่ใช่ใช่บ้านคุณเหวินใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้นักกายภาพที่กูเหวินนัดไว้ใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กงเงียบมาก
แอม
ป้า อยู่เปล่า
เฮ้ยกวนทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเปล่า
จะขโมยเงินเหรอ แอมจะฟ้องกง
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไป
กูให้ยี่สิบแล้วดีค่ะ เอ้ยไม่เอาหรอก แอมจะไปฟ้องกง
เดี๋ยวอย่าไปบอกป้านะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะไปฟ้องกง
อย่าได้โปรดอย่าไปบอกป้าอย่า
ไม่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 
พวกลือเอะอะเสียงดังอะไรกัน
ก็กูอันนะดิขโมยเงินกงเนี่ย
เปล่าโอ้ไม่ได้ขโมยโอ้แค่ยืมเดี๋ยวก็มาคืนน่ะ
ลืออีกแล้วนะคราวที่แล้วก็มาเอาไปแล้วนี่เงินหายไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ป้าโอ้ก็ไปลงทุนไงเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีเนี่ยเดี๋ยวไปจ่ายค่าห้องอีกไม่งั้นอ้วตายแน่เลยนะ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อืมอ้วรักป้าที่สุดเลย
ทำไมกงต้องให้เงินคนแบบนั้นไปด้วยอ่ะ
ก็อ่านเขาลำบาก
แอมกับม้าก็ลำบากอ่ะ กงไม่เคยเห็นจะสนใจ กงอ่ะแล้วจะกูเหวินกับกูอันทั้งที่เขาสองคนไม่ได้ดูแลกงเลย แอมจะไม่มาดูแลกงแล้ว
แอม ช่วงเนี้ยกงมีอาการทรุดหนัก พวกอากูอ่ะเขาก็ไปเยี่ยมกงกัน แอมไม่ไปเหรอลูก อยากทำอะไรก็รีบทำนะแอม ก่อนที่มันจะสายเกินไป มาไม่อยากให้แอมต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะ เข้าใจไหมลูก
อาแอม
อ้าวอาเฉิน กินขนมแต่เช้าเลยนะ
อ๋อไม่ใช่อันนี้ซื้อให้หลาน
สงสัยจะรักหลานคนนี้มากเลยสิ
กูสวัสดีค่ะ มาแอมมาแล้ว
มานั่งนี่แล้วลูกหมามานั่งข้างอากง
กง แอมมาหาแล้วนะ
อาแอม หรือหายโกรธกงแล้วเหรอ
อืม แอมไม่โกรธกงหรอก อยากเล่นไพ่กับกงมากกว่า
กงรักลือนะแอม รักพวกลือทุกคนด้วย
พวกเราก็รักป้าเหมือนกันนะคะ
พวกลือทุกคนน่ะ ถ้าอัวไม่อยู่ก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะ
โหกงพูดอะไรเนี่ย กงแข็งแรงขนาดนี้ไม่ตายง่ายหรอก อยู่เล่นไพ่กับแอมไม่ได้อีกนานใช่ไหม
ไอเด็กนี่ อัวแบบคอซีนซึ้งๆไม่ได้เหรอ อาแอม ลือรู้ไหมว่าความรักมันคืออะไร
แอมไม่รู้อ่ะ
ความรักมันคืออะไร ความรักมันคืออะไร ความรักมันคือเหนียวไก่ จบ จบ
คุณคิดว่าความสุขของอากงคืออะไร แอมคิดว่าคงเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ